สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ วันนี้เรามาที่งาน เกาหลีวิลเลจหรือว่า Korea Village นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาเดินชมบรรยากาศว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในบรรยากาศงานตอนนี้ก็เขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 นะครับ อยู่ที่เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวนะครับ นี่ก็จะมีแบบร้าน ของกิน ก็จะมีแบบว่า อาหารเกาหลีขนมเกาหลีอะไรแบบนี้นะครับ ที่เป็นแบบโซนเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีมาแบบเนี่ยมีของกินมีร้านอาหาร เนี่ย เนี่ยนะครับ นี่เขาก็จะมีแบบว่า ของ เกี่ยวกับเกาหลีต่างๆได้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็น เสื้อผ้าเนี่ยนะครับ เสื้อผ้า ต่างๆสไตล์เกาหลีอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมี อ๋อนี่อาหารเกาหลีนะครับ อยู่ด้านนี้ก็มี นี่เลย มีแบบ น้ำ โอ้น่ากินมาก น้ำหวานนะครับ ครับ อันนี้ก็จะมีแบบ ขนมหวาน150 บาท ปอเปี๊ยะ นะครับผลไม้ ไปเดี๋ยวพาเดินดู ก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้า ทั้ง BTS แล้วก็ MRT นะครับ มาลงที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็สามารถที่จะมาเดินชมงานได้นะครับ มีแบบร้านเสื้อผ้า ต่างๆ อันนี้จะเป็นแบบว่า สาวแบบ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง เสื้อผ้าผู้ชายอะไรแบบนี้ นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าร้านเครื่องหอม เสื้อผ้า นี่มีแบบร้านต้นไม้ด้วยนะ ร้านต้นไม้20 40 50แล้วก็ มีร้านเนี่ยเสื้อผ้านะครับ ก็จะเป็นแบบว่า สไตล์เกาหลีเกาหลีอะไรอย่างนี้เป็นเกาหลีวิลเลจนะ เป็นแบบว่า ออกบูธ อาหารเกาหลีเสื้อผ้าสไตล์เกาหลีเครื่องประดับ เยอะแยะเลยนะครับ ประมาณนี้ เริ่มต้น 22 ถึง 28 ตุลาคม 2563 นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาเดิน จับจ่ายใช้สอยได้เลยนี่ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีเนี่ย มีร้านรองเท้า ประมาณนี้ เยอะแยะเลย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ร้านกระเป๋าร้านรองเท้าเยอะแยะเลย โอ้ด้านนี้ก็มี นี่เป็นร้านรองเท้า ร้านเสื้อ200 บาท 350 590 300อะไรแบบนี้เยอะแยะเลยนะครับ นี่แหละบรรยากาศทั้งหมดของงาน Korea Village ในวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ มาได้เลยนะครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ